อันนี้ไลฟ์อยู่เหรอ โอเค
แป๊บนึงนะคะ
โอเค อะไรเหรอ
ดูท้ายสิคะ
บังเหรอ
เนี่ย
เอาฝั่งนี้ลงนิดนึงอ่ะ
โอเค
อ่ะ
เน้น
โอเค
โอเค
ครับ
ครับ
ไปไหนครับ
ดมด้วยได้ไหมอ่ะ
<laughs>
มาเนาะจาก KinnPorsche แมนสรวงมาสู่เรื่อง Shine ค่ะพูดถึงกับการทำงานร่วมกันกับอีกครั้งหนึ่งหน่อยค่ะ
ครับ
เป็นยังไงบ้าง
ก็เต็มที่เหมือนเดิม จริงๆต้องบอกว่าเต็มที่เหมือนเดิมในรูปแบบที่มันต่างออกไป เพราะว่าตอน KinnPorsche The Series มันเป็นอะไรที่แบบโอ้ยเอาแค่ภาพ teaser เนี่ยก็คนละเรื่องละผมว่าคงเป็นอีกรสชาติหนึ่งที่คงไม่ได้เห็นอย่างแรกเอา character ของโปก่อนผมว่าเรื่องอื่นไม่เคยเห็นโปแบบเนี้ย เหมือนกันของผมเองก็คงไม่ได้เห็นผมมีเรื่องอื่น มันไกลจาก KinnPorsche มากมากพอสมควรเลยครับ กับเรื่องของ character เนี่ยแต่ความสุขแล้วก็ความเซอร์ไพรส์คนความ ที่ว่าทุกคนจะ happy กับการได้ดูมันผมเชื่อว่าจะมีไม่แพ้ KinnPorsche เลยครับ
ผมว่า ทุกอย่างโตขึ้นทั้ง Be On Cloud ไมโปพี่ปอหรือทีมทั้งหมดทุกคนโตขึ้น จนกระทั่ง เดินทางจากKinnPorsche The Series มาแมนสรวงแล้วมาซีรีส์ Shine เนี่ย
อืม
มันก็เกิดการตั้งคำถามว่า ถ้าเกิดว่า เราเกิดมาเป็นผู้ชายแล้วเนี่ย สิ่งไหนหรือยุคไหนหรืออะไรที่ทำให้ผู้ชายเนี่ยได้เฉิดฉายในแบบผู้ชายมากที่สุด เราก็ต้องมองย้อนกลับไปในช่วงยุค 1969 มันคือช่วงที่แบบ ความอิสระเสรีมันเริ่มเข้ามาเพลงเข้ามาสีสันเข้ามาการยอมรับในสิ่งต่างๆเริ่มเข้ามามากขึ้นมันเลยเกิดเป็นโปรเจกต์นี้ขึ้นมา ว่า ผู้ชายอ่ะ ชายชอช้างสระอายอยักษ์อะ หรือว่าชายที่แปลว่าเปล่งปลั่งเนี่ยมันคือการที่บอกว่าในเรื่องนี้มันมีผู้ชายที่ถูกจำกัดว่าผู้ชายคนเป็นแบบนั้นแบบนี้แต่ว่าพอ turn เป็นภาษาอังกฤษปั๊บแล้วผู้ชายล่ะเขาสามารถชายในแบบของตัวเองแบบไหนได้บ้างอะไรเงี้ยซึ่งเรื่องนี้กำลังบอกสิ่งนั้นอยู่มันก็เลยเป็นรสชาติใหม่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นว่าในวันหนึ่งที่อโปโตขึ้น เป็นแบบไหนก็เป็นแบบตรินเงี้ยหรือพี่มายโตขึ้นในมุมต่างของเขาก็เป็นแบบพี่มายที่รักดนตรี
คือแล้วถ้าจะใช้คำว่าชายเนี่ยคือเราเบ่งบานออกใช่ไหมครับมันคงเปรียบเทียบเหมือนดอกไม้หรือต้นไม้หลากหลายแบบที่มารวมกัน
อืม
เป็นสวนหรือป่าอันหนึ่งในเรื่องนี้ที่ทำให้ทุกคนเข้ามาอยู่มาแล้วอบอุ่นใจเข้ามาอยู่แล้วรู้สึกว่า
อืม อืม
เฮ้ยมันน่าค้นหาหรือเข้ามาอยู่แล้วโอ้โห มันน่าแบบ จักจี้จังอะไรเงี้ยผมว่าเรื่องนี้มีให้ครบและที่สำคัญเรื่องของความรักมันคือสิ่งที่
ใช่
lead เรื่องนี้ครับ
ใช่เพราะว่าจริงๆไม่ว่าจะยุคไหนอ่ะความรักมันเกิดขึ้นเสมอแต่อยู่ที่ว่า สังคมนั้นๆน่ะในยุคนั้นๆจะมองมันยังไงซึ่งจริงๆถ้าบอกว่าประเทศไทยยุคไหน น่าสนใจก็1969เป็นอีกหนึ่งยุคที่น่าสนใจเพราะทั่วโลกจะได้เห็นประเทศไทย ในความมันว่าเฮ้ยจริงๆคนไทยมัน เขาเป็นเมืองที่บันเทิงรักสนุกแล้วมีหลากหลายวัฒนธรรมอ่ะมาตั้งแต่ ยุคนั้นแล้วแล้วจนกระทั่งมาถึงทุกวันนี้เพราะว่าคือ มันมีการยอมรับ ในเรื่องของ สิทธิเสรีภาพทางด้านทางเรื่องเพศอย่างเงี้ยซึ่งประเทศไทยก็
ครับ
เป็นหนึ่งในประเทศที่แบบยอมรับและมีการจดทะเบียนอย่าง เป็น Public แล้ว
อืม
ซึ่งสิ่งเนี้ยมันเป็นการบอกว่าเฮ้ยเรามี culture ที่มันหลากหลายมากเรามันสวยงามมากมันเจ๋งมาก ตั้งแต่ยุคนั้นแล้วอ่ะแล้วผู้คนน่ะเขาจะมองเมืองไทยเปลี่ยนไปเขาจะคือไม่ได้เป็นแค่อาหารหรือเรื่องท่องเที่ยวแล้วมันเป็นเรื่องของผู้คน energy พลังงานต่างๆความสวยงามทุกสิ่งเลยแม้กระทั่งแบบ ตัวคนไทยด้วยกันเองอะว่าเดินทางไปเมืองไหนพวกเราก็สามารถ enjoy ได้ในทุกๆแบบ เราฟังลาตินเราฟังเพลงป๊อปเราฟังเพลงร็อกเราฟังเพลงแบบอินเดียหรือเราฟังได้หลายแบบอะแล้วเราก็สามารถ blend เข้าไปได้กับทุกที่อะเพราะว่าอันนี้มันคือเสน่ห์ของความเป็นไทยที่พวกเราพยายามจะบอกผ่านซีรีส์เรื่อง Shine
ใช่ผมเห็นด้วยกับโปมากเพราะเรื่องนี้มันเป็นอย่างนั้นจริงคือเสน่ห์ของคนไทยจริงๆแล้วหลายๆคนถามว่าไอ้ซอฟต์พาวเวอร์เราสนับสนุนอะไรยังไงมันเป็นช่วงนั้นมันแหมมันไม่จะเห็นอาหารไทยไม่จะเห็นอะไรไหมจริงความเป็นไทยที่แท้สำหรับผมนะมันคือคนไทยคือเป็นชาติที่เปิดรับ
อืม อืม
แล้วก็ blend กับทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาแล้วแบบกลายเป็นตัวตนเราที่มันมีเสน่ห์แบบทุกวันนี้ช่วงนั้นไอ้69ที่บอกเนี่ยมันเป็นช่วงที่เมืองไทยเปิดรับ
อืม อืม
ความเป็นฝรั่งความเป็นจีนความเป็นทุกอย่างเข้ามาความเป็นอินเดียความเป็นทุกอย่างเข้ามาแล้ว
อืม
blend ซึ่งจะเห็นตาม character ต่างๆฮิปปี้เอยศาสตราจารย์เอยอะไรเอยและก็เห็นตามผ่าน
อืม อืมอืม
point of view ของแต่ละตัวละครซึ่งผมว่ามีความน่าสนใจ
ใช่ อืม
ไม่ใช่แค่เรื่องของความรักอย่างเดียวแต่เรายังมีเรื่องของความเป็นมนุษย์คือผมว่า
อืม
key หนึ่งในความเป็น Be On Cloud คือเวลาเราดูหนังหรือซีรีส์ของ Be On Cloud ผมว่าเราน่าจะได้กลับไปแล้วได้ อะไรบางอย่างที่มันคำเฉยๆคือได้ข้อคิดแต่ตรงนั้นแหละที่ทำให้เรารู้สึก ยังรู้สึกกับมันอยู่แบบ KinnPorsche ถึงทุกวันนี้เป็นต้นนะครับ
คือจริงๆเสน่ห์ของ Be On Cloud อ่ะมันอยู่ในหนังเรื่องนี้อย่างเต็มที่เลยเพราะว่ามันมีทั้งความจริงจังมันมีทั้งความขี้เล่นมันมีทั้งความน่ารักสดใสแล้วก็ดุมันและที่สำคัญคือกวนตีนอันนี้คือ
อืม
character ของ Be On Cloud อย่างชัดเจนโปนิยามความเป็นไทยที่เล่าผ่าน Be On Cloud ว่ามันคือ การปรับตัวที่นอบน้อม ซึ่งอันเนี้ยผมว่ามันคือความเป็นไทยที่ชัดเจนคือเราจะเข้าได้กับทุกอย่างและเราก็ นอบน้อมกับทุกสิ่ง
ครับ
ค่ะแล้วก็จะได้ไปทัวร์อเมริกาก่อนด้วยก่อนที่จะฉายค่ะจะไปเผยแพร่ความเป็นไทยพูดตรงนี้ให้หน่อย
ใช่ใช่
ใช่เลย ก็สนุกสนานมาก เพราะว่า เอาแค่คร่าวๆก่อน อย่างนักแสดงหลักก็อโปพี่ไมค์อะไรเงี้ยหรือนักแสดงอื่นๆที่คนได้เห็นกันอ่ะก็คาดเดากันแล้วกันนะคือแต่ละคนจะมี character ส่วนตัวที่ต่างกัน พี่ไมค์ก็จะเป็นคนที่ขี้เล่นนุ่มนวลเราก็แบบเฮฮาได้กับทุกที่คืออย่างโปก็แบบบ้าๆบอๆกวนๆอะไรเงี้ยคือแล้วอย่าง หลายๆคนนะ ที่ ยังบอกไม่ได้ มันเขาก็จะมี character ส่วนตัวที่คิดว่าพอไปครับ แล้วเขาก็จะบอกว่าแบบ we are Thai we are Thai คือในความหลากหลายที่แบบมัน เรามีบุคลิกภาพที่ต่างกันอะไรเงี้ยก็คิดว่าน่าจะสนุกสนานและยิ่งกับความเป็นชายด้วย เพราะว่ามันก็มีแต่ผู้ชายนะ <laughs> ความเป็นชายของบวกกับความเป็นไทยที่มาจากความเป็นไทยเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย
ถ้าพูดถึงที่ไปโปรโมทจริงๆผมว่าทั้งทีมตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้น
แล้วก็ มีความสุขกับการได้ไปเอาความเป็นไทยนอกจากที่เราคุยกันแล้วว่าคือการเปิดรับเรียนทุกอย่างเข้ามาเป็นตัวเราแล้วเผยแพร่ไปแต่ว่าอาหาร
อืม
วัฒนธรรมของก็คือที่ชัดเจนเหมือนกันก็รอบนี้ไปอเมริกาคงเจอเรื่องพวกนั้นอาหารผมเคยแลกเปลี่ยนที่อเมริกาผมยัง
อืม
จำวัฒนธรรมคนไทย local ที่อยู่อเมริกาได้ผมยังติดต่อทุกวันนี้ผมตื่นเต้นมากๆที่จะได้ไปตรงนั้นอีกครั้ง
อืม
และได้ไปเจอเขาได้ไป enjoy กับ ความเป็นไทยในต่างแดนที่อบอุ่นครับ
ผมก็ตื่นเต้นมากเพราะว่าผมเคยตัดสินใจที่จะย้ายไปอยู่นิวยอร์กแล้วก็ไม่กลับมาที่เมืองไทยอีก มันก็บังเอิญเจอแบบโควิดอะไรเงี้ยก็เลยกลับมาทีนั้นวันเนี้ยก็มีโอกาสที่โปจะได้กลับไปอีกครั้งหนึ่งซึ่งโปเชื่อว่าทั้งโปแล้วก็ทีมอ่ะก็เรามีความสุขมาก เราไปที่นั่นในมุมที่เราโตขึ้นที่เราเข้าใจโลกมากขึ้นว่าจริง ๆแล้ว มันไม่ได้เกี่ยวว่าที่ไทยเขาแบบไม่เปิดรับหรือว่า ทำให้เข้าใจอะไรหลาย ๆ อย่างยากเนี่ยพอณวันนี้ที่โตขึ้นแล้วโปก็ โตขึ้นมากจากตั้งแต่เล่น KinnPorsche มาจนถึงแมนสรวงจนถึงเรื่องนี้มันทำให้พอได้เข้าไปเป็นตัวละครมันเข้าใจโลกมากขึ้นได้เข้าใจความเป็นไทยมากขึ้นวันนี้กลับไปใน วันที่โตขึ้นมีมุมมองที่กว้างมากขึ้น เราก็จะเห็นแล้วว่าจริง ๆ แล้ว ความเป็นไทยของเราอะต่อให้อยู่ที่ไหนอะมันก็สวยงามได้ทุกที่ แล้วเราก็ยังรักเมืองไทยอยู่เหมือนเดิม คือไม่ได้แปลว่าที่ไหนดีกว่าที่ไหน แต่เราต้องรู้ว่าเรามาจากที่ไหน เราโตมาจากที่ไหน ก็คิดว่า ครับ We Shine ไลท์ไทยครับ
มีคำว่าโตเยอะแต่ว่าหน้าผมยังเด็กอยู่นะ
ใช่ใช่ฮะใช่ฮะหน้าผมก็เด็กอยู่
ยังเด็กอยู่นะโปยังหน้าเด็กอยู่นะ ยังไม่แก่นะ
ผมก็รู้สึกว่าพอขึ้นเลข3ผมว่าโอ้โหโอ้โห <laughs> ผลิตภัณฑ์ต่างๆ มันก็ต้องช่วยล้างกันไว้หน่อย
มันก็ ในแบบของเรา
ใช่มัน shine เป็นแบบในแบบของเรา ใช่แบบของเรา นี่ครับ ตามโลโก้We love ก็คือเรารักในแบบของเรา We fight เราสู้ในแบบของเรา แล้วก็ We shine ในแบบของพวกเรา
ค่ะพูดถึง part ปีหน้ากับงานเดี่ยวของแต่ละคนบ้างค่ะเอาเรื่องของอาโปก่อนจะแบบว่าได้เห็นมี fan meet หรืออะไรอย่างนี้ไหมคะแบบ
ที่ทุกคนรอ
คนรอคอย
โอ้ตั้งตารอเพราะโปก็ตั้งตารอเหมือนกัน ตอนนี้ก็เริ่มซ้อมแล้ว ซึ่งมันก็มีหลายเพลงใน Shine ที่โปชอบอะไรเงี้ย ก็รอดูกัน อันนี้คือแค่เป็นในจินตนาการของโป
ใน part อ๋ออันนี้คือ part เดี่ยวถูกไหมหมายถึงว่าในปีหน้าของโปแหละ
ก็ต้องรอดู เพราะโปก็จินตนาการขึ้นมา
ส่วนพี่มายค่ะแบบว่าเขียนบทคิดถึงคอนเสิร์ต
ก็ยังอยากสานต่อ
ตัวเองแบบ
อืม
คอนเสิร์ตนะครับ เพราะว่ารอบที่แล้วมันคือสิ่งที่อยากให้แฟนๆหรือคนที่รู้จักเราได้รู้ว่าจริง ๆ เราชอบแบบไหน มันเลยเป็น point ออกมาจากตัวเรา
อืม
แต่ว่าคอนเสิร์ตที่แท้จริงในมุมมองของผมเนี่ยผมเสพมาตลอดเวลาถึงทุกวันนี้ผมรู้สึกว่าอยากทำให้คน enjoy กับ experience ที่ทุกคนเข้าใจตรงกัน แล้วก็ทำให้วันวันนั้นน่ะผ่านไป 3 ปี 5 ปี 10 ปีมันคือวันที่เป็นความทรงจำของคนที่มาดูคอนเสิร์ตของผม
อืม
ดังนั้นคอนเสิร์ตอื่นๆไม่ว่าจะปีหน้าหรือปีไหนผมก็ยังอยากจะทำให้มันออกมาดีที่สุด แล้วก็ให้ทุกคนจำ moment เหล่านั้นได้
ไม่น่าเชื่อว่าคอนเสิร์ตพี่มายครบรอบ1 ปีแล้ว
1 ปีแล้วเร็ว
มันเร็วมากเลยเนาะ
ก็เร็วเร็วเร็ว
เร็วมากแต่ว่าความหล่อพี่มายไม่ลดลงเลย เฮ้
ตำนานแตงโม
เฮ้
ตำนานแตงโมก็ยังอยู่ตำนานแตงโมก็
อะไรอะ ตำนานแตงโมยังชุดแตงโม
เลือกเองด้วยนะ
แตงโมแตงโมแตงโม
เลือกเองนะ ครับ
ก็ จริงๆคิดว่าพวกเราก็เติบโตขึ้นในมุมต่างๆอย่างเงี้ยก็ฝากติดตามด้วยแล้วก็ฝากติดตามพี่สนพี่โอบพี่ยูโร
ครับ
แม้แต่พี่นก คือพี่นกที่บอกว่าโหเรื่องนี้ยากพวกเราก็รู้สึกยากไม่แพ้กัน
พี่กบ อืม
ก็สนุกมากๆจริงๆ
ครับ
คือบทมันแบบว่าคิดว่านี่เป็นหนึ่งในเรื่องที่บทดีที่สุดตั้งแต่โปเคยอ่านมา
อืม
คือโปอาจจะยังเด็กอะนะมันแบบ
ตกลงเด็กหรือโต
<laughs> ยังเด็กอยู่แบบได้ดูบทมาน้อยแต่ว่าเรื่องนี้
ครับ
รับรองว่าทุกคนจะสนุกไปพร้อมกับเราแล้วก็เชื่อว่าทุกคนจะติดแฮชแท็กว่าชายแม่งแซ่บ
มันมีความแซบความแรดอยู่ในนั้นจริงๆ
ใช่ ใช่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 
จริงๆมันมี คืออยากพูดเยอะๆนะแต่กลัวไปแตะเส้น spoil จนมันข้ามไปอ่ะ
ใช่
งั้น
ผมจะเกรงเป็นพิเศษวันนี้
ให้ฝากผลงานที่จะได้เห็นของแต่ละแบบไม่ spoil
อืม
แบบไม่ spoil ก็ที่เห็นชัดๆเลยคือเรื่อง Shine เพราะว่าคือมันต้องบอกอย่างนี้ ที่ขายเรื่องนี้เป็นหลักไม่ใช่เพราะวันนี้เป็นวันของ Shine นะแต่ว่าเราเตรียมกันมานานแสนนานจริงๆทุกแบบผมมันมีเพลงตั้ง9เพลงทุกคนยังแบบแยกร่างไปประกอบรวมกันเสื้อผ้าหน้าผมอะไรเงี้ยโป
อืมใช่
ก็ประชุมก็ทำอย่างเงี้ยคือ
อืม
เราคาดหวังส่วนตัวแล้วกันผมคาดหวังมากๆกับเรื่องนี้คือผมไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะประสบความสำเร็จ อะไรมากมายขนาดไหนไม่รู้แต่ผมคาดหวังว่าแฟนๆที่รออยู่หรือว่าคนที่ชอบซีรีส์แนวนี้หรือกลิ่นแบบ ไทยแบบย้อนไปช่วงนั้นน่ะเกิดที่ผม in love เนี่ย
มัน อืม
เขาจะมีความสุขและได้อิ่มเอมกับหนึ่งผลงานที่เรา
อืม
craft กันจริงๆ
ใช่
แค่นั้น อ่าฮะ ก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy นะครับ แล้วก็ผมยังมี Jet Lag อยู่นะครับ อีก character หนึ่งดูได้ครับ ผ่อนคลายวันนี้วันพุธก็ดูได้
ใช่ อันนี้ชื่อเรื่องว่า Shine
ครับ
Jet Lag เขาชื่อว่า Shine เหมือนกันนะฮะคุณชาย
ใช่ครับ ใช่ หรือถ้าใครคิดถึง KinnPorsche The Series ก็ช่อง 7 ดูแบบไม่ HD แบบดูแบบไม่ต้องเสียเงินเนาะ
HD อืม
ได้บรรยากาศแบบดูปุ๊บมีโฆษณาปั๊บดูปุ๊บมีโฆษณาปั๊บก็ เอ้าดูมันเป็น moment อีกแบบหนึ่งซึ่ง สี่ทุ่มครึ่งเสาร์อาทิตย์เริ่มที่ 14 มิถุนายนนี้ได้ดู KinnPorsche ย้อนหลังแล้วลุ้นมากว่าช่อง 7 HD เขาจะเซ็นเซอร์อะไร ผมก็ลุ้นเหมือนกัน เดี๋ยวไปดูด้วยกัน
ผมก็ลุ้นเหมือนกันว่ามันจะเหลือแค่ไหน แต่ไม่เป็นไรมันสามารถไปติดตามในแอปพลิเคชันได้แต่ใดๆก็ตาม
ครับ
นึกถึง Shine นึกถึงช่อง 7 HD แล้วก็
ครับ
VTV ได้ติดตามกันและที่สำคัญคืนนี้สิ่งที่อยากฝากทุกคนไว้ ดู trailer แล้ว cap ใน moment ที่คุณชอบ หลายๆ moment ก็ได้ แล้วก็แชร์กันลงไปในโซเชียลมีเดียแชร์กันเยอะๆ เพราะว่า we are back อะ กับการที่พวกเราอย่างเต็มที่พวกเราเก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้วก็ทำผลงานนี้ขึ้นมา เชื่อว่าทุกคนจะ enjoy ไปพร้อมกับเรา
อืม
ก็มีผลงาน Shine ของโปนะครับ ของพี่มายก็มีเรื่องของ
มีผลงานชายครับ
Shine เพราะว่า Shine จาก Jet Lag แล้วก็ผลงานเพลง
เริ่มงงสมองเริ่มงง เดือนสองเดือนสามสี่ห้าเดือนที่ผ่านสมองเริ่มงงเดี๋ยวถ่ายชาย5 วันสักพักไปโผล่ชายเริ่มงง
ใช่ และที่สำคัญก็ตี๋ใหญ่ฤกษ์ดาวโจรรอติดตามครับ
อ่า โอเค
ในปีนี้แน่นอนแล้วก็ Shine 2 สิงหา
ครับ
ได้ดูกันแน่ๆ แล้วก็ติดตามกันนะฮะ
โอเคขอบคุณมากๆขอบคุณครับขอบคุณครับ